เอาลงก่อนบ่
เอาลงอะไรครับ โอ้ อาจารย์หน่องจากขอนแก่นเอาเสื้อผ้ามือสองมาแจกได้ครับ สุดยอดอีหลีครับ อาจารย์มาเยี่ยมมายาม ป้าเสียไปเบิดบ่ว่าบาทที่ สิบ่เสียภาษีบ่ครับอาจารย์
จังหวะล่ะ โอ้ ภาษีก็เสียให้ก็เดี๋ยวไป
บ่ ผมเสียเองดอก
เนี่ย เขาให้ขนทีละจักโลจักถุง
ครับ บ่เป็นหยัง ผมดีอะ โอ้ หลายหลายหลายครับ นี่แหละครับ เพิ่นกะใจบุญนะครับ เอามาบริจาคคนยากคนจนอยู่ สปป.ลาวนะครับนะ เบิดหน้าฝนผมก็สิเข้าไป เพิ่นตั้งใจมาหาจากขอนแก่นเลยนะครับนี่ อาจารย์ครับ ชุมแพเนาะอาจารย์เนาะ แม่นหยังอาจารย์อยู่หลังอาจารย์ เสื้อผ้าเพิ่นเล่นบ่ครับ
ร้านนี้เป็นกระเป๋า
โอ้ กระเป๋าเนาะ
กระเป๋า
นะครับ มาฮอดมาถึงอยู่ร้านนี่แหล้วครับ โอ้ สุดยอดเลยอาจารย์ใจบุญ ผมก็ไปแจกหลายเทื่อแล้ว โอ้ หลายอีหลีครับเนาะ ตั้งใจมาหาเลยบ่ครับอาจารย์เนี่ย
แม่นแม่น
ป๊าด
เจ้าเข้าไปดู แล้วก็
เดี๋ยวผมก็สิเก็บในโกดังนี่ละ เก็บในเฮือนนี่ละ ฝนเซาผมก็สิไปเลยละ โอ้ เอฟซีผู้ใดอยากไปแจกเสื้อผ้านำกะมาได้นะครับเนาะ เพราะว่าโทรประสานแล้ว สาวลาวเปิดใจสิพาไปแจก
เออ เอาผู้สาวไปด้วย
อาจารย์เนี่ยใจบุญครับ เอา เดี๋ยวจัง โอ้ เดี๋ยวผมสิขนของลงซอยอาจารย์นะครับ มาที่นี่ ต้อนรับเพิ่นก่อน นี่แหละครับ ท่านผู้ชม อาจารย์หน่องจากชุมแพขอนแก่นเพิ่นก็เอาเสื้อผ้าทั้งมือใหม่มือสอง กระเป๋ารองเท้า ยารักษาโรค มาฝากไว้นำผมนะครับ ถ้าฝนซาผมก็จะไปแจกอยู่ประเทศลาวนะครับเนาะ คนยากคนจนอีหลีนะครับ เพิ่นบ่มีใส่นะครับ บางคนก็ถามว่าเป็นหยังจั่งบ่แจกในไทย ก็แจกมาแล้วครับนะ แจกมาแล้ว ช่วงน้ำท่วมก็แจกนะครับ อยู่ขอนแก่นนะครับ ที่เหลือก็แจกอยู่ลาว แบ่งปันกันไปสำหรับผู้มีใจบุญนะครับ บางท่านก็ถามมา เอาเฮฟวี่ ไหนบอกว่าบ่รับบริจาค บ่แม่นรับบริจาคครับ เป็นจุดประสงค์ของอาจารย์นะครับเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิปผม ผมไปลาวดู๋ เพิ่นก็เลยฝากไปนะครับ จั่งใดผมก็ไปกินไปเที่ยว ไปเล่นสาว ไปหากินอาหารป่าอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยฝากไปแจกนำ ผมก็จะเอาไปแจกนะครับเนาะ ในใดก็มีแนวติดไม้ติดมือไป ใครก็จะเอามาม่าปลากระป๋องกับเงินไปแจกซื่อๆครับเนาะ บางเทื่อผมก็ถ่ายคลิป หรือไม่ก็บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าผมเป็นยูทูบสมัครเล่นนะครับนะ ถ่ายคลิปก็ได้ บ่ถ่ายคลิปก็ได้ ผมไปหากินหาเที่ยวหาม่วนอยู่แล้วนะครับเนาะ ทำคลิปดึงสติ สว สูงวัย ที่โอนไว ที่เป็นสิงห์ปืนไวเท่านั้นนะครับนะ บ่อยากให้หลอกต้มกัน ผู้ใดฮักแพงก็สนับสนุนผูกคอต่อแขน พาไปหาไปฮอดไปถึงนะครับ คือเดือน 9 เดือน 10 นี่หนุ่มไทยอยู่ต่างประเทศ จะเข้าไปหาสาวลาวไปหมั้นไปขอ ผมก็ไปนำได้ครับเนาะ ไปเบิ่งไปม่วนนำกันนะครับ ส่วนคู่ใดที่หลอกต้มกัน เฮาก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ส่วนหลายเขาออกมาเปิดใจก็ต้องอ่านรายละเอียดหัวข้อเขาดีๆ นะครับ เขาพาดว่า ผมก็เว้าหลายๆ คลิปแล้ว ต้องการหนุ่มไทยอายุ 60 70 80 จังซี่ เขาต้องการหาคนซัพพอร์ตเรื่องการเงิน ก็เสื้อผ้ากระเป๋าแบบนี้แหละครับ สิ่งของโทรศัพท์แบบนี้แหละครับ เขาไม่ต้องการสามีนะครับ เขาไม่ได้ต้องการหาสามี เขาต้องการหาคนซัพพอร์ตเลี้ยงดูนะครับ เข้าใจบ่ครับ มันจังสิบ่ได้อกหัก จังสิบ่ได้เสียเปรียบเสียเวลา เสียเงินเสียทองนะครับเนาะ ถ้าฮักแพง โอนเงินให้ด้วยการเอ็นดู แบบเสน่หา เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลุงเป็นป้ากะโอนพอสมมาพาควรนะครับนะ ถ้าจะได้ตัวเขามาเป็นเมีย หลงรูปรสกลิ่นเสียง อยากฟาดดากเขากะเสียเงินเสียทองฟรีนะครับเนาะ ไปฮอดไปถึงแบบผมดีกว่านะครับ อาจสิได้เมียบ่คาดคิดนะครับ สำหรับผู้มีเวลาว่าง ฉายาสิงห์เฒ่าไทยนะครับนะ สิงห์โอนไว หลายๆ ท่านกะบ่ค่อยมีเวียกนะครับ กินนำลูกนำหลาน กินเงินเกษียณ ก็ไปเที่ยวไปม่วนในบั้นปลายชีวิตได้นะครับเนาะ เงินทองเบิดไปมื้อนี้ มื้ออื่นก็หามาเพิ่มเติมใหม่ได้นะครับนะ แต่สังขารวันเวลาเฮา ชีวิตเฮา หน้าเหี่ยว แข้วหล่อน ผมหงอก มันดึงคืนบ่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องไปหาความสุขใส่ตัวในบั้นปลายชีวิต อย่าไปคิดหมกมุ่นนะครับนะ บางคนก็เบิ่งแต่คลิปสงครามกัมพูชาไทย เบิ่งจนปวดหัวนะครับนะ เฮาต้องปล่อยวางนะครับ ดังนั้นก็เบิ่งสาวลาวเปิดใจนำนะครับ เบิ่งช่องผมนำก็ดีนะครับ สิบ่ได้โอนไว สิบ่ได้โดนหลอกลวงต้มนะครับ เพราะว่าสมัยนี้คนหากินนำโซเชียลหลายนะครับ บางคนก็เฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้ล่ะ หากินตามเงินในอากาศ บางคนก็เอาหลอกโป๊เปลือยนะครับ คลิปคอเสียวนะครับ หากินนำโซเชียล บางคนก็ทักทายไปหา WhatsApp Facebook TikTok หาสาวหาคู่ในเพจต่างๆ ก็โดนหลอกโดนต้มให้โอนเงินเสียเงินฟรีนะครับ ก็มาเล่าเรื่องราวให้กันฟังหลายๆ ท่านนะครับนะ เพราะว่าเล่นโซเชียลมันต้องระมัดระวัง มิจฉาชีพมันหลายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องการเมียเป็นคนลาวอีหลีก็เข้าไปฮอดไปถึงไปหา หรือไม่ก็จีบคนลาวในทำงานในประเทศไทยก็ได้นะครับนะ หลายคนก็เข้ามาทำงานในประเทศไทยหลายคนแล้วนะครับ ดังนั้นเฮาบ่จำเป็นต้องไปจีบในประเทศลาวก็ได้นะครับนะ จีบในไทยก็มี ผู้ใดอยู่ใกล้เขานะครับเนาะ หางานให้เขาเฮ็ดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคู่ชีวิตของท่านก็ได้ สำหรับคนโสดสูงวัยนะครับ บ่มีลูกมีเมียนะครับ ต้องการหาเมียหาคู่ เพราะว่าจะได้ลูกมาเลี้ยงจังซี่นะครับนะ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวมันก็เป็นไปได้ยาก แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้สำหรับคนที่มีเทคนิคในการหาเมียนะครับเนาะ นี่แหละครับ เรื่องราวความรักสองฝั่งโขง ให้ไปฮอดไปถึงนะครับ ทำบุญทำทานบริจาคกันก็มีนะครับเนาะ เอฟซีท่านใดหรือท่านผู้ชมที่เห็นคลิปนี้ อยากเอาเครื่องเอาของมาฝากไป สปป.ลาว อยากทำบุญก็มาฝากไว้นำผมได้นะครับ ตามไลน์ดีครับนะ อันนี้บ่แม่นขอรับบริจาคเลยครับ ด้วยความแบบว่าจิตศรัทธานะครับนะ จิตศรัทธาก็มาวางไว้ได้ ดีกว่าท่านที่เอาไปถิ่มเก็บไว้อยู่เฮือนอยู่ซานซื่อๆ นะครับ ทำบุญทำทานก็ได้ เพราะว่าผมเข้าไปลาวอยู่แล้วนะครับนะ ท่านอยากไปหาเฮฟวี่ก็น่า เอาเสื้อผ้ามือสองไปให้เฮฟวี่ไปหาแจกคน หรือจะไปแจกนำผมก็ได้ครับนะ เพราะว่าผมได้ติดต่อประสานสาวลาวเปิดใจคนหนึ่งแล้วนะครับนะ ให้ไปแจกซอยกัน เพราะว่าเขารู้เรื่องในพื้นที่นะครับนะ เขาอาจจะมากับหมู่เขาก็หลายๆ คนก็ได้ มาแจกซอยกัน เพราะว่ามันหลายโตนะครับ เป็นพันๆ โตนะครับ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับ มือใหม่ก็มี มือสองก็มีนะครับ ชุดครูก็หลายนะครับนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นครูอาจารย์หน่อง เพิ่นก็เป็นครูทั้งผัวทั้งเมีย เพิ่นก็เอาชุด ทั้งชุดใหม่ชุดเก่า ทั้งรองเท้า ทั้งกระเป๋านะครับ นำหมู่เพื่อนฝูงในโรงเรียนเพิ่นมานะครับ และหลายเติบนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมที่เอาเข้าไปได้บ่ เพราะว่าบางอย่างมันก็เสียภาษี แต่ว่าเขาก็ต้องทำเรื่องออกไปนะครับนะ ว่าไปแจกนั่นแจกนี่ ชี้แจงให้ด่านศุลกากรฟังให้รับทราบนะครับ มันก็บ่น่าจะมีปัญหานะครับ เคยไปหลายเทื่อแล้ว ผมเคยไปแจกเสื้อผ้าหลายครั้งแล้วนะครับ ไปแจกสิ่งของแบบนี้แหละครับเนาะ แต่ว่าลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่นะครับ แล้วแต่มีเวลานะครับ เที่ยวนี้อาจจะลงคลิป เพราะว่ามีสาวลาวเปิดใจ หลายคนก็สิร่วมไปแจกนำนะครับ ไปหลายๆ หมู่บ้านนะครับ แจกเฉพาะเด็กน้อย แจกผู้เฒ่าเด็กน้อยแล้วล่ะครับนะ เสื้อผ้าผู้ใดใส่ได้ก็ใส่ไปนะครับนะ เพราะว่ามันหลายอีหลีครับ มีแต่ตัวใหม่ๆ นะครับเนาะ ถึงจะเป็นมือสองก็เป็นของใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับนะ ก็บอกในคลิปนี้ไปเลย นี่ไลน์ผมนะครับนะ ท่านใดจะเอาเสื้อผ้ามือสองไปก็ได้นะครับ เพราะว่าในๆ ผมก็จะเข้าไปอยู่แล้ว มันเป็นทางผ่าน ผมจะไปกินไปเที่ยวอยู่แล้วครับนะ เอาเสื้อผ้าติดไม้ติดมือไปแจกให้คนนะครับเนาะ มันก็เป็นการได้บุญสุนทานอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาประกาศให้เอฟซีและหลายๆ ท่านฟังนะครับนะ จะไปนำกันม่วนๆ นะครับ บ่ต้องลงทุนหยัง บ่ต้องเสียเงิน ช่องผมบ่มีรับเงินคนนะครับ ไปนำกันฟรีๆ ได้นะครับ ค่าน้ำมันบ่ต้องมาซอยผมนะครับนะ ขอแต่ว่าบ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไปนำกันได้เบิดครับ ไปซอยกันม่วนกันกินกันเฮฮาปาร์ตี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เรื่องแจกเครื่องแจกของเนี่ย สวัสดีครับ